สวัสดีครับป้ากับเราครับวันนี้ครัวเมืองรถม้าครับ วันนี้ผมเนี่ยเมนูนี่ครับไก่นึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับวัตถุดิบผมครับไก่ครับ ผมซื้อไก่มาตัวหนึ่งไก่นึ่งสมุนไพรครับเครื่องสมุนไพรก็มีนี่ครับ ฮากผักชีครับ ดูกันเนาะ พริกไทยเม็ดแล้วก็ ไอ้ตะไคร้ครับ กระเทียมแล้วก็ขมิ้นครับ ไอ้ใบน้ำต้องบอกกันเนาะอ่าเดี๋ยวเรามามักกันครับ อ่านี่ครับจุดไฟนะครับตั้งน้ำครับ แล้วก็บล้อละ วางเลย ปิ้นความกันเปลือก อ่านี่ครับ หนึ่งละไว้นี่ครับแหมชั่วโมงครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่า นี่ครับ เติมถ่านครับผม เอาครับ ทำน้ำจิ้มครับผม นี่พริก หอมขาวหอมแดงมะนาวน้ำปลาครับ วันนี้ซอยเอาครับ อ่า น้ำปลาเลยครับ วันนี้ใจแบบซอยครับ มะนาวครับ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยครับ น้ำจิ้มง่ายๆครับผม อ่า เดี๋ยวมาเปิดดูเลยครับ อือหือ บะซุกแต่นะครับ เอากำกันเนาะ ฝาไว้กำครับ ครับ หม้อไก่ครับ ระวางล้อก็ไง เลี่ยงผีเขียงให้หน่อย อืม อ่าครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ อือหือไก่ เยี่ยมสักกำครับ ความเปื่อยครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ ระหว่างนี้ก็ไถไปเลี่ยงผีเขียงร้อนครับ <laughs> มาครับ มื้อแลง กินด้วยกันครับ ไก่นึ่ง เดี๋ยวก่อน ดึงอ่ะ นี่กินข้าวหลามครับ ขวดเขียว ยี่ห้ออย่างพวก นะครับเพื่อนๆ เล่นน่องก่อนเลยเนาะ ไก่นี่ ดูเพื่อนๆ เปื่อยขนาดกระดูกหล่อนเลยครับ ห่อนก็ห่อนนะนี่ ลุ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 ห่อน อันนี้ผมซื้อไก่แบบไก่สามสายพันธุ์นะครับ อืม ขมิ้นครับ ลืมครับเพื่อนๆ น้ำซุปเฮาโอ้สองอัน น้ำซุปนะครับ อืม เหมาะ รสชาติกลมกล่อม นี่ครับ กับพริกกับหอมครับ อือหือ เฮ้ยเนาะ อืม เดี๋ยวอาหารต้องครบห้าหมู่ครับ อือหือครับเพื่อนๆลุยยังหมด นี่ผมนึ่งไว้ชั่วโมงกึ่งนะครับตั้งแต่เลิกงานมานะครับ เดี๋ยวค่ำนะได้กินนะค่ำ เลี้ยงอีเขียงนิดๆครับ อืมเนาะ เนาะน้ำจิ้ม อืม เครื่องสมุนไพรมันอยู่ในนี่นี่ดู อืม เปื่อยหมดนะครับนี่ นะ โอ้ยนี่นี่นี่ครับ มือแม่นขนาดยุบได้ตับ อืม อืม จิ้มกันล้ำนั่งกันไล่ นี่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 ไตครับไต เออห่อนขนาด อืม มองครับ ครับผมนี่ก็แหมมือแล้วครับมือแรงครับ เหมาะขนาดวันนี้ไก่นึ่งเปื่อยยุ่ย จะได้ก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพจครัวเมืองรถม้าครับ แล้วก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วปะกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ